สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะ กับความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะ อู้ เก้าไม้คิดมากอยู่ Judgment อยากรู้เรื่องราวของคุณ แล้วก็ Lover ยังรักคุณอยู่ Ace of Pentacles 8เหรียญอยากพูดอยากคุย อยากคุยกับคุณ Eight of Cups อยากบอกความรู้สึกว่ารักคุณมากแค่ไหน อยากรู้ว่าคุณ รู้สึกอย่างไรกับเขา เขาคิดถึงคุณมาก ๆ เลยนะคะ คิดมากด้วยนะคะในความสัมพันธ์นะ เหมือนกับเขาตื่นรู้แล้วว่าเขารักคุณมาก ๆ และอยากบอกความรู้สึกอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะจ๊ะ Justice แต่มีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจPage of Pentacles ก็เลยเก็บคุณไว้ในใจ Six of Cups รักคุณมาก คิดถึงคุณมาก อยากเดินทางมาพบมาเจอ The Chariot <coughs> หกถ้วยมีความแตกต่างระหว่างวัยนะคะ แตกต่างกันในเรื่องของทางไกลมี The Chariot นะคะ แล้วก็มีความวุ่นวายแตกต่างกัน ทุกอย่างเลยนะคะ แตกต่างกันมากจนเกินไปจะทำให้เลยทำให้เขาคิดมากวิตกกังวล แต่ในขณะเดียวกันก็คิดถึงคุณมาก ๆ เช่นเดียวกัน เพราะว่า Six of Cups อยู่ในตำแหน่ง Lover ไม่ว่าสถานการณ์จะแตกต่างกันแค่ไหนก็ตาม เขาก็รักคุณแบบชู้สาวค่ะ ว้าวสองถ้วยออกมา เขารักคุณ แบบชู้สาว The World รักมาก Eight of Swords คือคุณคนเดียว Seven of Pentacles รอเวลานะคะ แล้วก็ Nine of Swords รอเวลาที่จะ action ในเรื่องของความรักกับคุณ รอเวลาที่จะบอก ความรู้สึกกับคุณ รอ การ action จากคุณรออะไรต่างๆ ที่เป็นประเด็นเป็นปัญหานะคะ เขาเครียดคิดมากคิดวิตกกังวลนะคะ ใบสุดท้ายก็คือ 9 ดาบนะ แล้วก็ใบแรกก็คือ 9 ไม้ เครียดมากคิดมากวิตกกังวลในเรื่องของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ คิดถึงคุณเป็นห่วงคุณนู่นนี่นั่น อยากที่จะถามไถ่อยากที่จะ เดินทางมาหามาดูแลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันนะ ก็มีความคิดและรู้สึกอย่างไรก็คิดถึงคุณมากๆ แล้วก็ยังรักคุณอยู่นั่นเองค่ะ แล้วเขา จะ action อะไรกับคุณไหม นะ แล้วเขาจะ action อะไรกับคุณไหมล่ะนะ เขาจะ action อะไรไหมนะจ๊ะ Queen of Wands The Emperor The Temperance Wheel of Fortune ทำเสียงแบบนี้เพื่อ <laughs> The World ก็ยังไม่ action อะไรนะ เพราะว่าก็มีการส่องเนี่ย จุดเทียนนะ จุดเทียน Queen of Wands จุดเทียนก็ยังมีการส่องคุณอยู่ แต่เขาก็ทำงานไปอะไรไปนะก็รอเวลา The Temperance ออกมาคู่กับ The Wheel of Fortune ก็หมายถึงรอเวลานะ รอโอกาส รออะไรบางอย่างนะ ถามว่าจะ action อะไรไหม ยังไม่ action นะ ก็เป็นเพื่อนกันในโซเชียลไปก่อน ส่องกันในโซเชียลไปก่อนนะ ในกรณีที่ส่องไม่ได้บล็อกกันไป โกรธแค้นกันมากอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็คิดถึงคุณอยู่นะ เขาก็คิดถึงคุณอยู่ Ten of Cups 10 ถ้วยนะ Five of Swords 5 ดาบ Seven of Swords 7 ดาบ The Star แล้วก็ Ace of Wands แม่หมอมองว่าเขาจะ action กับคุณก็ต่อเมื่อที่รู้ว่าคุณ ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระแล้วกันนะ เพราะอาจจะมีในเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติด commitment หรือติด commitment ทั้งสองฝ่ายได้นะคะ แต่ถ้าไม่ติดกันทั้งสองฝ่ายก็คือเขาในยุ่งมากๆ หรือเดินทางไกลอยู่ตลอดเวลานะ ข้ามประเทศข้ามจังหวัดอะไรก็นะ ก็ยังไม่มีเวลา ถ้าเขาจะ action ก็ต่อเมื่อที่พร้อมทุกอย่างแล้ว เขาจะ action กับคุณ แต่ตอนนี้ก็คือหมายถึงว่า ก็ส่องคุณดูก่อน คุณมีใครไปหรือยัง หรือคุณเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่องคุณไปก่อน ถ้าพร้อมแล้วเขาจะ action อย่างแน่นอนค่ะ ทีนี้มาดูว่าแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรล่ะ Tower 4 ไม้ Queen of Cups Nine of Cups 3 เหรียญ The Death แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์คือตัดกันไม่ขาด จะมีโอกาสได้เจอกันด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่ามี Tower มีโอกาสได้เจอกันแบบปุบปับ หมายถึงไปไหนแล้วได้เจอกันแบบปุบปับนะ แต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะ แต่ตัดกันไม่ขาดจ้ะ แต่แสดงออกไม่ได้ค่ะ จะได้มองตาสบตากันอยู่นะ เออ ยี่ฟินเวอร์ตอนท้ายนี่เอง แต่ว่า <laughs> ก็ฟิน แต่ว่าก็ไม่มีความสุข เพราะว่าแสดงความรู้สึกอะไรไม่ได้ค่ะ